VPN Venture Podcast Podcast ที่จะมาเติมเต็มสาระความรู้เกี่ยวกับธุรกิจในแวดวงสัตวแพทย์ เพื่อความสำเร็จของสัตวแพทย์ผู้ประกอบการทุกคน ช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า หลากหลายภาคส่วนทางธุรกิจคงกำลังประสบกับปัญหา และจำเป็นที่จะต้องหาทางปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้ภายในสถานการณ์ดังกล่าว คลินิกสัตว์เลี้ยงหรือโรงพยาบาลสัตว์เอง ก็เป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายที่กำลังประสบกับปัญหาดังกล่าวเช่นกัน จึงเป็นที่มาของการเกิดระบบ telemedicine ซึ่งเกิดจากการผสมผสานรวมกันระหว่างเทคโนโลยีและการแพทย์ นวัตกรรมนี้คืออะไร จะใช่ก้าวต่อไปของวงการสัตวแพทย์หรือไม่ ในวันนี้ครับเราอยู่กับสัตวแพทย์หญิงทัศวรินทร์ กาญจนฉายา หรือคุณหมอปุ้ย ประธานเจ้าหน้าที่ด้านสัตวแพทย์และกลยุทธ์โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่อง telemedicine อนาคตใหม่แห่งวงการสัตวแพทย์ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณ วี พี เอ็น ด้วยที่ให้เกียรติทางโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมจริงๆเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ พอเราติดสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้เราไม่ได้คุยกันต่อหน้านะครับ แต่ว่าทีนี้โชคดีที่เรามีเทคโนโลยีที่มาช่วยให้ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้
ค่ะ
เทคโนโลยีนี้ครับคุณหมอ ปัจจุบันนี้มันเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น แม้แต่ในวงการสัตวแพทย์เองก็เข้ามามีส่วนช่วยในการทำงานของพวกเรามากขึ้นใช่ไหมครับ งั้นผมอยากจะโยงเข้าเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เลยครับคุณหมอ เรื่อง telemedicine ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันใน อ่า ในเชิงลึก ผมอยากจะถามพื้นฐานคร่าวๆก่อนเลยครับคุณหมอ คำว่า telemedicine นะครับ จริงๆแล้วมันคืออะไร มันใช่การรักษาแบบระยะไกลหรือว่าการรักษาออนไลน์ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วศัพท์มันคือ telemedicine นะ tele ก็คือทางไกลใช่ไหมคะ medicine ก็คือทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ telemedicine ก็คือการให้การรักษาทางไกลนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าการรักษาเนี่ยคือทางทางสัตวแพทยสภาเนี่ยก็คือระบุมาว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันนะคะ การตรวจนะ การวินิจฉัยรวมทั้งการให้การ เอ่อ การรักษานะคะ รวมอยู่เป็นคำจำกัดความของคำว่า telemedicine นะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นสื่อกลางบางตัวที่เป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นตัวที่ทำการสื่อสารเชื่อมระหว่างสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าของค่ะในการสื่อสารทางไกลตัวนั้น
ครับ อืม ครับคุณหมอ แล้วเจ้า telemedicine เนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดยังไงบ้างครับ
อืม คิดว่าจริงๆแล้วข้อดีเนี่ยก็คือหนึ่งคือประหยัดการเดินทางแน่นอนนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ทั้งเจ้าของแล้วก็ทั้งคุณหมอเนี่ยสามารถเชื่อมถึงกันได้ได้ง่ายขึ้นนะ
อืม
นะคะก็ก็ติดต่อ connect กันโดยใช้แพลตฟอร์มบางตัวในการเชื่อมเข้าหากันได้มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเดินทาง อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นข้อดีอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีข้อเรียกว่าเป็นข้อจำกัดละกันเนาะ
ครับ อืม ครับ
ข้อจำกัดเนี่ยก็อาจจะตกเป็นแน่นอนแหละมันมี limitation เรื่องของการการตรวจของเรานะคะ หรือว่าการวินิจฉัยนะ
ครับ
แล้วก็การพูดคุยระหว่างเรากับเจ้าของเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สามารถสื่อสารได้เต็มที่ในของภาษากายนะ
อืมครับ
แล้วก็แน่นอนเราไม่ได้จับตัวสัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวินิจฉัยหรือการตรวจร่างกายเนี่ยต้องเป็นไปโดยเจ้าของทำอันนี้คือเป็นข้อข้อจำกัดในของการใช้
ครับ
telemedicine นะคะ
อืม ครับผม แล้วจริง ๆ Telemedicine เนี่ยมีในมนุษย์มานานแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ?
จริงๆแล้วในทางต่างประเทศมีมานานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เขาใช้
ครับ
telemedicine ในการที่โทรสอบถามอาการหรือว่ามีการพูดคุยอาการสำหรับกรณีผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
อืม
หรือว่าติดตามการรักษา
ครับ
อันนี้มีมานานมากแล้วนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้
ครับ
telemedicine นอกเหนือจากการเรื่องของการติดตามการรักษา หรือว่าติดตามกรณีผู้ป่วยติดเตียงเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็คือ expand service ออกไปมากขึ้นกว่าเดิม
อืม ครับ แล้ว Telemedicine ในเชิงการแพทย์ของมนุษย์กับทางด้านสัตวแพทย์เนี่ยมีความแตกต่างกันไหมครับคุณหมอ?
อืมพี่ว่าถ้าเกิดว่าคิดด้วยเรื่องของตัว tools ก่อนแล้วกันเนาะแพลตฟอร์มเนี่ยคิดว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ
ครับ ครับ
telemedicine เนี่ยคือบางคนก็อาจจะใช้เป็นโทรศัพท์ก็ได้ถูกไหมคะ
อืมครับ
บางคนก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของออนไลน์ virtual ต่างๆมันก็มีแพลตฟอร์มเยอะแยะมากเลยนะซึ่งปัจจุบันใช้กันหลากหลายบางคนก็
ครับ
create เองบางคนก็มีเอเจนซี่พยายามที่จะทำแพลตฟอร์มขึ้นมาให้พวกเราใช้กันนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของ
ครับ
tools เนี่ยคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะแต่ทีนี้ของทางสัตวแพทย์กับของทางคนเนี่ยความแตกต่างเนี่ยน่าจะเป็นที่ก็เหมือน
ครับ
physical ที่เวลาเอาสุนัขมาที่โรงพยาบาลปกติเนี่ย
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นเจ้าของพามาเราก็จะคุยกับเจ้าของเขาเป็นสื่อกลางสำหรับสัตว์ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นในของทาง
ครับ ครับ
human human medicine เนี่ยก็คือ
อะฮะ
หมอเนี่ยสามารถคุยกับเจ้าของได้ได้เองโดยตรงเลย
อืม ครับ
นะก็คือไม่ได้มีสื่อกลางเพราะฉะนั้นการสื่อสารก็น่าจะง่ายกว่าคือเจ้าของ
อืม
คนเนี่ยสามารถบอกคุณหมอได้เลยว่าเขาเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นของทางสัตว์เนี่ยคือเจ้าของก็เป็นคนบอกเราใช่ไหมคะบอกเสร็จแล้วเราก็ทำการตรวจนะ
อืม ครับ อืม ครับ
แต่อันนี้คือความยากของ telemedicine คือยากขึ้นมาอีกของทางสัตวแพทย์คือคนที่ตรวจเนี่ยต้องเป็นเจ้าของอีกที่ต้องลองคลำตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยให้เรามันก็จะมีเรื่องข้อจำกัดในตรงนี้เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างของในคนกับของเราซึ่งทางของเราเนี่ยน่าจะยากกว่ามากต้องใช้
อืม
skill สูงในระหว่างของตัวสัตวแพทย์เองที่ต้องทำการสื่อสารนะคะแล้วก็
อืม ครับ
ตัวเจ้าของเองที่ต้องคอยไปหารอยโรคหรือว่าต้องตรวจร่างกายด้วยด้วยตัวเองนะอันนี้ก็มีความยากขึ้นค่ะ
อืม แล้วแบบนี้จะมีโอกาสทำให้เราวินิจฉัยหรือว่ารักษาผิดไหมครับคุณหมอ
คือในของทางโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยเรากำหนดข้อ ตกลงนะคะในการใช้ตัว telemedicine เนี่ยระหว่างเรากับเจ้าของสัตว์นะคะเราจะใช้ในลักษณะของการติดตามอาการในการเชิงป้องกันนะคะหรือว่าการวินิจฉัยเบื้องต้นการรักษาเบื้องต้นนะคะแต่ว่าอะไรที่โรคบางอย่างเนี่ยที่มัน
ครับ ครับ ครับ
advance มากหรือว่าในกรณีที่แบบฉุกเฉินมากๆเนี่ยเราจะเป็นแค่ advice อยากให้ให้ ให้แก้ไขเบื้องต้นในส่วนของ emergency แล้วก็ให้รีบพามาที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ส่วนในของเชิงการรักษาเนี่ยเราก็จะระบุเลยว่าจะเป็นลักษณะของโรคผิวหนังนะคะเอ่ออาการแบบอาเจียนที่แบบไม่ได้รุนแรงมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีข้อกำหนดอยู่ในข้อตกลงที่ก่อนที่เราจะทำทำการรักษากับเจ้าของ
ครับ อืม
เพื่อที่จะลดข้อผิดพลาดนะคะในในในการวินิจฉัยหรือว่าในการตรวจรักษาครั้งนั้นๆ
อืมครับ ครับผม คุณหมอครับ
ค่ะ
หลังจากที่ฟังมาเนี่ยรู้สึกว่า Telemedicine เนี่ยมันสามารถช่วยเราได้มากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ผมอยากจะทราบครับคุณหมอว่าส่วนประกอบของ
ค่ะ
Telemedicine เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ส่วนประกอบของ telemedicine อันแรกเลยคือต้องเป็นสัตวแพทย์ต้องต้องมีสัตวแพทย์นะคะต้องมีใบประกอบบำบัดโรคสัตว์นะอันนี้ใช่ใช่อันนี้คือตามที่สภานะคะ
อืม วิชาชีพครับผม ครับ
อันถัดไปก็คือว่าต้องจดเป็นสถานประกอบการเนาะก็คือโรงพยาบาลก็ต้องมีการจดเป็นสถานประกอบการ
อืม ครับ
อันถัดไปเนี่ยก็คือทางเจ้าของเนี่ยค่ะต้องมีการระบุตัวตนให้ทางเราเนี่ยก็เหมือนมีการ register เนี่ยคือเราต้องเราต้องทราบตัวตนของทางฝั่งนั้นที่แท้จริงนะคะ
อืม ครับ
อันถัดไปพลาดไม่ได้เลยก็คือตัวแพลตฟอร์มตัวกลางนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งต้องมีการบันทึกนะคะในการรักษา ของทางทองหล่อเนี่ยคือเราใช้ตัว virtual แล้วเนี่ยคือคุณหมอก็ต้องบันทึกลงตรง อี เอ็ม อาร์ คือตัวตัว record ของโรงพยาบาลเราที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องบันทึกลงไปด้วยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องมีความปลอดภัยในการใช้แพลตฟอร์มนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อทางกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
สิ่งที่จะประกอบการเป็น telemedicine ได้ก็คือประมาณนี้นะคะ
อืม ก็คือมีมากกว่าแค่คุณหมอ กับกล้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคุณหมอทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลอย่างงี้ ก็คือทำ Telemedicine ไม่ได้ใช่ไหมครับ?
ถ้าเกิดว่าในตอนข้อของสภานะคะของของสภาเนี่ยคือคุณหมอต้องมีทั้งทั้งใบประกอบโรคนะคะแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ต้องมีโรงพยาบาลเนี่ยต้องจดอยู่ในของกรมปศุสัตว์นะคะต้องเป็นสถานประกอบการของโรงพยาบาลสัตว์ด้วยค่ะ
อืม อืมครับ โอ้ เรียกได้ว่าจริง ๆ มันมีรายละเอียดมากกว่าแค่การโทรคุยกันใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้รู้สึกว่าทางสภาเพิ่งออกมาได้ประมาณไม่นานนี้นะคะ แต่ว่าทางทองหล่อเนี่ยเราใช้ตัว telemedicine หรือว่าตัว online consultant เนี่ย เริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ คือตอนช่วงที่มีโควิดแรกๆนะคะ
อ๋อ
แต่ว่า
ครับ
เราคิดว่าเรา meet objective นะคะ แล้วก็เราทำตามข้อตกลงเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ คือเราทำล่วงหน้าเพราะว่าเรา
อืม เราทำมาก่อนแล้ว
คำนึงถึงความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเอ่อทำตรงนั้นเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วนอกจาก อ่า ตัวคุณหมอเอง อ่า ระบบเป็นแพลตฟอร์มที่เราใช้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวบันทึกข้อมูลเนี่ย ในเรื่องของการจ่ายยาเนี่ยครับคุณหมอ
ค่ะ
เรามีวิธีในการจ่ายยา หรือว่าทำการรักษายังไงบ้างครับ
อ่าก็ก็โชคดีเหมือนกัน <laughs> ต้องต้องเล่าไปตั้งแต่เริ่มต้นก่อนว่าทางทองหล่อมีตัวเอ่อ
อะฮะ
e-commerce platform นะคะก็คือตัวทองหล่อ
อืม
Pet Shop เนี่ยที่เราเอาไปใส่ไว้ในออนไลน์นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีการ co เรื่องโลจิสติกกับเอเจนซี่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยพอนะวันที่เราเนี่ยได้คุยกับเจ้าของเสร็จแล้วจำเป็นจะต้องสั่งยาเบื้องต้นนะคะ
ครับ
หรือว่าจำเป็นจะต้องส่งอาหารนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารธรรมดาหรือว่าอาหารรักษาโรคเนี่ย เราก็จะมีการส่งเป็นโลจิสติกเนี่ยตรงไปที่บ้านเจ้าของเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นกรณีติดตามอาการ
ครับ อืม
แล้วก็เจ้าของยังไม่สะดวกที่มาที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย คุณหมอโทรติดตามอาการแล้วจำเป็นต้องได้รับยาเพิ่ม เราก็ส่งยา
อืม
ตรงไปกับทางโลจิสติกเนี่ยไปถึงบ้านเจ้าของเลยค่ะก็มี
อืม
option แหละแบบ
อ๋อ
one day same day delivery หรือว่าเป็นวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยให้เจ้าของ
อ๋อ ทีนี้ครับคุณหมอ โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเองเนี่ย ที่ ที่มีการนำระบบ Telemedicine ไปใช้อะครับ แนวทางในการปฏิบัติที่เรายึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้เลยอะครับ
ค่ะ
คืออะไรครับคุณหมอ
คือต้องเป็นไปตามมาตรฐานจรรยาบรรณสัตวแพทย์นะคะ คือต้องแปดข้อเนี่ยเราให้ยึดถือตรงนั้นไว้เลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวินิจฉัยต่างๆนะคะ เรื่องของต้องไม่ล่าช้าเกินไป ต้องถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อปฏิบัติของเราเนี่ยคือน่าจะเป็นข้อที่คุณหมอต้องทำการบันทึกบันทึกอาการทุกครั้งนะคะ แล้วก็
ครับ
จะต้องเป็นเรื่องของข้อตกลงของทางหมอแล้วก็ทาง เจ้าของว่า สัตว์ที่เข้ามารับบริการในช่องทาง telemedicine เนี่ยมาตรงกับ criteria ของเราหรือเปล่าที่เราทำการรักษาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือเรายึดคำว่า patient safety เป็นหลักนะคะ
อืม
ถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่าโรคบางโรคเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ
ครับ
ให้การรักษาผ่าน telemedicine ได้
อืม
แล้วมันจะไปกระทบกับ ethics หรือว่าจรรยาบรรณทางสัตวแพทย์เนี่ยเราก็จะทำการหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็แนะนำให้เจ้าของพามาที่โรงพยาบาล
อืม ครับ
อันนี้คือเป็นข้อที่เรายึดกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยด่านหน้าที่เวลารับสายของเจ้าของหรือว่าทางเจ้าของเนี่ยต้องการทำนัดหมายเข้ามาของในช่องทาง telemedicine เนี่ยคือต้องคุยกับทางพยาบาลว่าโอเคเอ่อ mapping กันแล้วเนี่ยอยู่ใน criteria ของเรานะอืม ค่ะ
อืม ก็คือเรายึดตัวสัตว์ป่วยเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดก็คือแบบว่าสำหรับ เอ่อ patient safety ก่อน อืม
อืม ครับผม ทีนี้อยากจะถามถึงสาเหตุครับคุณหมอว่า ทำไมโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยถึงได้มีการนำระบบ Telemedicine เข้ามาใช้ครับ
ค่ะ ก็คือเริ่มต้นต้องบอกว่าในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ตอนปลายปีเนี่ยเราเริ่มทำกลยุทธ์ของโรงพยาบาลกันนะคะ ก็เป็นแผนกที่พี่ดูแลด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อันนึงเนี่ยเราคิดว่าด้วยข้อจำกัด limitation ในการรักษาของสัตวแพทย์เนี่ย มันอาจจะต้องตั้งโรงพยาบาลใช่ไหม เพื่อที่จะเข้าไปบริเวณตรงแหล่งชุมชนนั้นๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อันเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าตั้งโรงพยาบาลได้แบบว่าครบคลุมทั่วประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นขอจำกัดของการตั้งโรงพยาบาล
ครั้บ
อันที่สองเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยสามารถ approach เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกทุกกลุ่ม แล้วก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
อันนั้นคือเป็นส่วนที่ที่เราคิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีช่องทางหลากหลายที่เราเพิ่ม
ครับ
create เข้ามา เพื่อ
อืม
เป็นการเพิ่ม channel ให้ทองหล่อเนี่ยได้สามารถพบปะลูกค้าหรือว่าพบปะเจ้าของสัตว์ป่วยได้เพิ่มมากขึ้น เราก็ทำตั้งแต่ e-commerce นะคะก็คือเป็นเอา
ครับ
pet shop เนี่ยขึ้นไปบนออนไลน์นะคะ
ครับ
เรากำลังทำตัว e-appointment ที่เจ้าของเนี่ยสามารถที่จะทำนัดผ่านตัวเว็บไซต์ของโรงพยาบาลเราได้เลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะขึ้นปลายเดือนนี้นะคะ ก็อยากให้ติด
อืม
ทีนี้ช่องทางอีกช่องทางนึงที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเจ้าของแล้วก็ช่วยเหลือสัตว์ป่วยได้นะคะ แล้วก็เป็นอีกช่องทางนึงที่ทำให้โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยเข้าถึง customer ได้ง่ายขึ้นก็คือการทำตัว Vet Online Consultant หรือว่าตัว Telemedicine นะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ทองหล่อทำเนี่ยคือเป็นการให้คำแนะนำแบบฟรีนะคะ
ครับ
ไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายและไม่มีการคิดค่าบริการด้วย
อืม
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงเราถึงทำ ก็ objective หลักคือเราอยากสร้างตัว approachability ให้เจ้าของ และให้เจ้าของเนี่ยรู้สึกว่าทองหล่อเนี่ย approachable ได้ได้ง่าย ได้เข้าถึงง่าย
อืม
เพราะว่าด้วย infrastructure ของตัวตึกโรงพยาบาลเราตามสาขาต่างๆเนี่ยกว่าลูกค้าจะโทรเข้ามาติดต่อ
ครับ
หรือว่าเดินเข้ามาติดต่อเนี่ย
อืม
คือมันผ่านขั้นตอนหลายอย่างมากกว่าจะเข้ามาถึงตัวคุณหมอได้ เราก็เลยคิดว่าการทำออนไลน์
อืม
vet consultant ตรงนี้เป็นตัว connect ได้ง่ายมากกับทางเจ้าของเองนะคะ
โอ้ จริง ๆ แล้วการนำ Telemedicine เข้ามาใช้เนี่ย ก็ทำให้สัตว์ป่วยเข้าถึงคุณหมอได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่ว่าการทำ telemedicine เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรา
อืม แล้วผลลัพธ์ ครับ
set objective มากกว่านะ
อืม
objective แรกของทองหล่อเนี่ยคือเป็นการสร้าง approachability ของตัวแบรนด์โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยกับกับลูกค้านะคะ
ครับ ครับ
ทั้งลูกค้ากลุ่มเก่า แล้วก็ลูกค้าที่เป็นกลุ่มใหม่ที่อยากจะมาทดลองการทดลองใช้บริการที่โรงพยาบาลเราก่อนด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ หลังจากที่เราได้เริ่มพรอเจกต์นี้ไป
ด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยีนะ ตอนแรกเราก็เออคิดว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาในการเอ่อ
อืม
adopt แต่เนื่องด้วยจากโควิด
อืม
situation เนี่ยที่ว่าโควิดมันเป็นตัว accelerator คือทั้งทั้งหมอเองด้วยกับทั้งทั้งลูกค้าเองด้วย ให้คุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่งทางหมอเราเนี่ยก็ต้องทำการ train นะในการใช้นะคะ
อืม
train ทั้งแบบบุคลิกการพูดการคุยการโชว์
อืม
empathy กับลูกค้านะคะ อันนี้คือต้อง train แล้วก็
ครับ
train การใช้แพลตฟอร์ม อันถัดไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเอ่อตัวผลลัพธ์ภายในขององค์กร ต้องบอกว่าขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณหมอหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ adopt เทคโนโลยีตรงนี้ แล้วก็มาทำหน้าที่เป็นด็อกเตอร์ในแผนก telemedicine นะซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คนนะคะ ที่ทำงานกันอยู่นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ทางลูกทางในเชิงลูกค้าเนี่ยในเรื่องของการ
ครับ
adoption ของลูกค้า อันเมื่อกี้คือลูกค้าภายในแล้วเนาะ อันนี้ก็ไปลูกค้าภายนอก
อืมครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่ไม่กล้าใช้ไม่กล้าใช้แพลตฟอร์มที่เป็นลักษณะของ virtual อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่หลังๆก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
วันหนึ่งเรามีลูกค้าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เราทำมาปี สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันนะ ก็มีทุกวัน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะขยายบริการเพิ่มมากขึ้นในส่วนช่องทางของกลุ่มหมอ
อืม
specialist นะคะ
อืม ครับ โอ้
ก็ประมาณนั้นเพราะก็เพราะว่าลูกค้าตอบรับดี แล้วก็หมอภายในเองก็รู้สึก engage กับการทำไอตัว project ไอตัว telemedicine นี้ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับคุณหมอ สุดท้ายนี้ครับคุณหมอ อยากให้คุณหมอช่วยสรุปครับว่า เจ้าตัว Telemedicine เนี่ยจะใช่อนาคตของวงการสัตวแพทย์ไหมครับ
ก็คิดว่าจริงๆแล้วด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะคะ ก็มีคนมาเอ่อ adopt เทคโนโลยีแพลตฟอร์มต่างๆเยอะมากขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ในในของทางคนเองเนี่ยก็เห็นว่าทุกโรงพยาบาลแทบจะทุกโรงพยาบาลเลยทำ telemedicine กันทั้งหมด โดยเฉพาะจริงๆแล้วต่างจังหวัดก็ทำเยอะมากนะคะ พวกโรงพยาบาลชุมชนเพื่อจะเข้าถึงคนเจ็บป่วยนะคะ
อืมครับผม
อันนี้คือ objective ของเขา แต่ของในทางสัตว์เนี่ย
ครับ
ในส่วนตัวของพี่ละกันเนาะ พี่คิดว่ามันยังน่าจะเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะคะ น่าจะยังเป็นทางเลือกหนึ่ง
อืม
เพราะอย่างที่เล่าเล่ามาตั้งแต่ต้นก็คือว่ามันยังมี limitation เพราะว่าเจ้าของเนี่ยคือคนกลาง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าของเนี่ยคือเล่ามาหรือไม่สามารถทำการตรวจวินิจฉัยเอ่อตามที่สัตวแพทย์
ครับ
guideline ได้เนี่ยมันทำให้เกิดการวินิจฉัยผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าของทางสัตวแพทย์ยังมี limitation ในส่วนของตรงนี้อยู่ แต่ยังไงก็น่าจะเป็นทางเลือกนะคะ เป็นทางเลือกในในการที่จะแทนที่จะมาเป็น
ครับ
physical ของทางโรงพยาบาล แต่ยังไม่คิดว่าไม่น่าจะถึงขั้น
อืม
disrupt วงการสัตวแพทย์ไทย เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าตัวสำหรับตัวพี่เองที่คิดว่าการที่ สัตวแพทย์เนี่ยได้คุยกับเจ้าของแล้วก็ได้ตรวจตัวสัตว์เนี่ยคือเป็นแบบ เอ่อเป็น best option อยู่แล้วเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยคือพี่เชื่อว่าสัตวแพทย์เนี่ยคือนอกจากจะรักษาสัตว์เนี่ยคือยังรักษาเจ้าของด้วย เพราะฉะนั้นการโชว์ empathy หรือว่าการที่เรามี conversation ที่มันเกิดการคลิกกันและมี relationship ที่ดีเนี่ยนะคะ โดยที่ไม่ต้องอาศัยสื่อกลางในเชิงอิเล็กทรอนิกส์ใดๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง relationship แล้วก็ engage กับลูกค้าได้มากกว่า ส่วนตัวก็ยังคิดว่าตัว physical เนี่ยสามารถเอ่อมี objective ทั้งในเรื่องของการรักษาวินิจฉัยการตรวจร่างกายนะคะ แล้วก็ยังมี objective ในเรื่องของการ ดูแลจิตใจ แล้วก็เรื่องของการที่เข้าถึงเข้าถึงจิตใจหรือว่า empathy ต่อเจ้าของสัตว์ได้มากกว่าค่ะ
อืม เรียกได้ว่าในวันนี้เราได้รับความรู้ที่ครอบคลุมเกี่ยวกับหลัก Telemedicine จากผู้นำที่มีการนำหลักการนี้ไปใช้ในการรักษาเป็นกลุ่มแรกจริงๆเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟัง สำหรับใครที่ฟังพวกเราผ่าน Facebook Live ก็อย่าลืมกด See First ในเพจ และใครที่ฟังผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามรับฟังพวกเราได้ผ่านทาง Spotify และ Apple Podcast เพียงค้นหาคำว่า วี พี เอ็น Podcast แล้วกดติดตามกันมาได้เลยครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ หรือมีเรื่องไหนที่อยากให้เรานำมาพูดคุยกันในครั้งต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ